สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ครับเดือนรอมฎอนก็ผ่านไปแล้วค่ำคืนแรกอันนี้ก็จะเป็นค่ำคืนที่สอง ในฐานะที่เราเป็นผู้ศรัทธา ที่คอยหมั่นตรวจทานตัวเองอยู่ตลอด ลองเปรียบเทียบดูว่าการถือศีลอดวันแรกกับวันที่สองนั้นได้ทำให้ชีวิตของเราและความศรัทธาของเราได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง ถ้าหากใครทำได้ถึงขนาดที่ว่าปรับปรุงให้ดีขึ้นในแต่ละวัน อินชาอัลลอฮ์ความสำเร็จก็จะประสบแก่เขานั่นเอง ในวันนี้จะขอ นาซีฮัตด้วยอายะห์กุรอาน อาจจะประมาณ 3-4 อายะห์นะจะเป็นอายะห์สั้นๆที่เราคุ้นเคยกันดี ก็คือเราอ่านในการละหมาดวิเตรนั่นเองเป็นซูเราะห์อันอาลา ในหัวข้อวันนี้พูดถึงเรื่องของการตักเตือนและก็ความสำเร็จที่ประสบกับ ผู้ศรัทธาอันเกิดจากการตักเตือนในซูเราะห์อันอาลาอายะห์ที่9อัลลอฮ์ได้พูดต่อเนื่อง จงตักเตือนกันเถิดเพราะการตักเตือนนั้นจะยังคุณประโยชน์ เมื่อเรามองที่ซูเราะห์นี้แล้วอัลลอฮ์ได้สั่งกำชับไว้เลยจงตักเตือน เพราะการตักเตือนนั้นจะทำให้เกิด การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ดีขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้น จะดีหรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับมุมินคนนั้นนั่นเองที่ได้รับการตักเตือนตรงนั้นโดยที่อัลลอฮ์ได้กล่าวต่อไปในอายะห์10ที่ว่า ผู้ที่หวั่นกลัว จะได้รำลึก นี่ตรงนี้นั่นเองนะเป็นจุดสำคัญที่ทำให้เรารู้ว่าการตักเตือนนั้นจะมีผลกับเราอย่างไรในอายะห์10อัลลอฮ์ได้บอกว่าความหวั่นกลัว บุคคลที่ได้รับการตักเตือนด้วยอายะห์กุรอานและหะดีษความรู้สึกที่เกิดขึ้นในหัวใจของเขา ถ้ามีความ หวั่นกลัว หรือการกลัวเกรงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเกิดขึ้นในจิตใจ เขาจะได้รับเนียมัตจากการตักเตือนครั้งนั้น แล้วก็นำเขาเนี่ยไปสู่การปฏิบัติที่ดีขึ้นเพื่อให้ เขาไม่ได้รับการลงโทษจากอัลลอฮ์นั่นเองความหวาดหวั่นหรือความหวาดกลัว จึงเป็นความรู้สึกหลักที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่เราได้รับการตักเตือนเพราะเมื่อเราเกรงกลัวอัลลอฮ์แล้วไฉนเลยเราจะกล้าฝ่าฝืนพระองค์ และพระองค์เนี่ยได้สำทับเอาไว้อีกว่า มีคนอีกกลุ่มหนึ่งเมื่อมีการตักเตือนเกิดขึ้นเขากลับไม่ใส่ใจ ดูซิว่าอัลลอฮ์ได้ สาปแช่งผู้นี้ไว้อย่างไรในอายะห์ที่11อัลลอฮ์พูดเลย และผู้ที่ชั่วช้า ยังจะหลีกเลี่ยงการตักเตือนนั้น ซึ่งเขาจะเข้าไปเผาไหม้ในไฟนรกอันลุกโชน และเขาจะไม่ตายในนั้นแล้วก็ไม่เป็นด้วย ตรงนี้นะครับ อยากให้ทุกคนเนี่ยตระหนัก เมื่อใดก็ตาม ที่ได้มีการตักเตือนด้วยอายะห์กุรอาน หรือหะดีษ หรือการตักเตือนในศีลธรรมจรรยาต่างๆที่อยู่ในกรอบของอิสลามไม่ว่าจะเป็นเด็กเตือนผู้ใหญ่ หรือคนชราเตือนเด็กเล็ก เราจำเป็นที่จะต้องรับฟัง เพราะคำเตือนนั้นคือฮิกมัตที่มาจาก อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ลงมายังบุคคลที่เขากำลังจะตักเตือนเราให้เราได้เข้าใจ และสิ่งที่สำคัญก็คือเขาได้นำดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันสูงส่งเนี่ย มาเปิดเผยกับเราทำให้เรารู้จุดอ่อนของเรานั่นเอง อัลลอฮฺจึงบอกไว้เลย ชั่วช้าสำหรับบุคคลที่เป็นไงฮะไม่รับฟังการตักเตือนและอัลลอฮฺจะใส่ทั้งหมดไว้ในนรกญะฮันนัม อัลฮัมดุลิลลาห์ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงโปรดให้ทุกคนนะได้รับทางนำ โดยที่ทุกคนเนี่ยเป็นบุคคลที่ คอยตักเตือนซึ่งกันและกันยามใดที่เห็นพี่น้องของเราถ้าเกิดเราเป็นบุคคลที่หวังดีต่อพี่น้องของเรา เราจะ ตักเตือนเขา ในเชิงบวกแล้วทำให้การปรับปรุงในเรื่องศาสนาของเขาดีขึ้นอันนั้นแหละคือบุคคลที่แท้จริง ทีนี้เรามามองดู บุคคลที่ประสบความสำเร็จคือใคร อัลลอฮ์ได้บอกว่า จงตักเตือนกันเถิดเพราะเมื่อตักเตือนแล้วเป็นไงฮะความหวั่นเกรงจะยังผลให้อยู่ในใจของเขาตรงนี้แหละที่เป็นความรู้สึกที่จะเชื่อมไปถึงอายะที่14อัลลอฮ์ได้บอกว่า แน่นอน ผู้ที่ขัดเกลาตนเอง ย่อมบรรลุความสำเร็จ นี่คือความรู้สึกนะครับเมื่อเราเกิดความหวาดกลัวแล้วเป็นไงฮะ กระบวนการในจิตใจของเราก็จะเริ่มเป็นไงเริ่มคิดคำนวณแล้วว่าเราจะทำยังไงให้พ้นความหวาดกลัวตรงนั้น ดังนั้นเราก็จะคิดหาวิธี โดยได้รับทางนำจากท่านศาสดาของเราก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วก็พระดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานำมาใช้ในการปฏิบัตินั่นเอง เพื่อที่จะช่วยให้เราเป็นไงฮะ ขัดเกลา หัวใจของเรา ความหมายในนี้นะครับภาษาไทยใช้คำว่าขัดเกลาแต่ในภาษาอาหรับนั้น ความหมายมันมากนะมันเหมือนกับการที่เราเอาหัวใจเนี่ยเป็นไง ไปซักล้างเลย จนกระทั่งหัวใจนั้นกลับมาขาวดังเดิม และมีหะดีษหนึ่งที่ผมจะส่งเสริมไว้ว่า หากอิสลามปราศจากการตักเตือนแล้ว ประชาชาติ ของเราที่เป็นอิสลามในยุคนี้หากปราศจากการตักเตือนแล้วแน่นอน ย่อมเป็นประชาชาติที่ประสบความล้มเหลว การตักเตือนจึงเป็นอาวุธสำคัญของมุสลิมที่จะทำให้อิสลามของเราเป็นไงฮะมีความเข้มแข็งและก็แข็งแกร่งนั่นเองเพราะมีหะดีษบทหนึ่ง มีรายงานทั้งในหะดีษของมุสลิมและก็บุคอรี บุคคลเนี่ยอาจจะเป็นมุมินในตอนเช้า พอตกเย็นเป็นไงฮะปฏิเสธศรัทธาไปเลยก็มี แต่ในขณะเดียวกันบุคคลที่เป็น ผู้ปฏิเสธศรัทธาในตอนเช้า ถึงตอนเย็นเขาก็เข้ารับ Islam อย่างสมบูรณ์ ดังนั้นมิใช่ว่าเราจะเป็นผู้ศรัทธาอย่างเดียวที่จะได้รับเนียมัตของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์จะประทานเนียมัตให้กับใครก็คือขึ้นอยู่กับพระองค์ทรงประสงค์ดังนั้นในระหว่างที่เราละหมาดกลางคืน อยากจะให้ทุกท่านช่วย ขอดุอาให้กับตัวเองให้ได้รับทางนำของอัลลอฮ์ให้ได้รับความเข้าใจในศาสนา เพราะความเข้าใจในศาสนานั้นจะเป็นอาวุธหนึ่งที่นำพาเราไปสู่สวนสวรรค์อันสถาพรที่เราตั้งเป้าหมายเอาไว้นั่นเองวันนี้ก็ขอฝากสุเราะห์สั้นๆอัลอาลาที่ท่านได้อ่านทุกเวลาเลยนะครับในละหมาดตะเราะเวียห์ตรงนี้แล้วเมื่อเรารู้ความหมายของสุเราะห์นี้เนี่ยเราจะนึกถึงสมัยที่ท่านนบีเนี่ยเผยแพร่ศาสนาแล้วมันจะยังประโยชน์ให้กับเราตรงนี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์